ข้าวปีนี้ก็ถือว่างามอยู่นะครับผม บ่รู้ว่าข้าวผู้ใดบ่แม่นข้าวผมพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมาชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับผมนี่ครับผม เบิ่งพี่น้อง สิมีป่าข้าวกับป่าอ้อยอยู่ข้างๆหนุ่มน้อยสารคามนี่สิเป็น ป่าอ้อยนะครับผมกับบรรยากาศตอนแลงๆนะครับพี่น้องเบิ่งอันนี้สิเป็นหนทางที่ว่าหนุ่มน้อยสารคามขี่มอไซค์มานะครับพี่น้อง มาพี่น้องบัดนี้สิพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับผม ยังเทียพี่น้อง คิดฮอดบ้านนะครับผมได้มาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ อีสานบ้านเฮานะครับผม เบิ่งพี่น้องอันนี้ก็เป็น เพิ่นสิเอาข้าวมาสามเอานะครับพี่น้อง นี่ครับผม ฝนตกหัวจะเซานะครับผม เบิ่งเสียงเขียด เสียงเขียดฮ้อง นะครับพี่น้องเบิ่ง อันนี้สิเป็นป่าอ้อย ป่าอ้อยก็น้ำหลายอยู่นะครับผมเพราะว่าฝนตกหัวจะเซาก็ตกแฮงเติบอยู่นะครับผมเบิ่งพี่น้อง อืม เบิ่งครับผมมา พาพี่น้องย่างเบิ่งไปเรื่อยเลยเนาะครับผมเดี๋ยวคลิปสิบ่ฮอดสามนาทีพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งไกลๆเลยนะครับผม เบิ่งพี่น้อง อืม เสียงกบเสียงเขียดฮ้องนะครับผม คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยเลยนะครับผม สมัยตะกี้ดำนาจนว่าสิได้เข้าบ้านนะครับพี่น้อง ก็แล้งตกแล้งมากนะครับผมเบิ่งพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆกิน หญ้ากินฝนครับพี่น้องมึง ปูก็หลายอยู่นี่นะครับผมแต่ว่าบ่เห็นไปทางไหนหมดนะครับผม แต่ละเที่ยหลายอยู่พี่น้อง พี่น้อง ย่างไปเรื่อยเลยนะครับผม นี่ครับผมพี่น้องมึง น้ำเบิ่งพี่น้องมือไก่เลยนะครับผม เบิ่งน้ำ อืมคือ นี่ครับผม มีฮอดบักหอยนะครับพี่น้องมึง อันนี้เป็นไข่บักหอยนะครับพี่น้อง แต่ว่าโตมันก็สิอยู่ใต้นี่นะพี่น้องครับผม ก็สิอยู่ใต้ต้นเขาเนี่ยพี่น้อง เสียงเขียดเสียงกบฮ้องบรรยากาศธรรมชาติ เบิ่งพี่น้องอู้ พุ่นหนุ่มน้อยสารคามก็ขี่มาจาก เถียงนาพุ่นนะครับผม พี่น้องเบิ่ง น้ำ ปีนี้ก็ถือว่าฝนดีอยู่เนาะครับผม ครับพี่น้องป่าอ้อย พี่น้อง อ้อยก็ถือว่างาม ฝนตกมามีแต่แนวงามๆนะครับพี่น้องเบิ่ง อ้อยก็งามนะครับพี่น้องเบิ่งโอ้ บรรยากาศ อีสานบ้านเฮานะครับผม เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผมสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมรอบๆครับพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงน้ำบ่ เสียงน้ำก็สิเป็นห้วยหรือเป็นโม่งครับพี่น้อง น้ำสิไหล นะครับผมเบิ่ง ดวงอาทิตย์หรือดวงตะเวนกำลังสิตกนะครับผม นี่ครับพี่น้อง หมุนให้พี่น้องได้เบิ่ง รอบๆเลยนะครับผม ครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ย่างไปอีกจักหน่อยเลยนะครับผม พี่น้อง ช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้ งามปานใดนะครับผม เขา พี่น้อง มาครับพี่น้องวันนี้หนุ่มน้อยสารคามก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้พ้อกันคลิปใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ